สวัสดีครับวันนี้ก็ เรามา สร้างกระเป๋า TP Token Pocket ไม่มีบัญชีนะ อันนี้ก็จะเป็น ใส่ชื่อกระเป๋านะครับ test test พอนะรหัสผ่านเอาที่เราจำได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็มั่วๆไปก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8ในคลิปที่แล้วผมก็ จริงๆก็สอนสมัครไปแล้วเนาะแล้วก็วิธีเอา12วลีหลายๆชุดแต่ว่า แบบที่ ง่ายที่สุด คือสร้างหลายๆตัวนะ สร้างหลายๆตัวโดยที่ใช้12วลีชุดเดียวนะครับ อันนี้ผมคัดลอกไปแล้วนะอันนี้ผมกดออกไปก่อนนะกดออกไปก่อนคือได้12วลีมาแล้วนะ ได้12วลีมาแล้วนะ มาตรง เราย้อนกดย้อนกลับทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ ไปที่ว่าฉันมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม12วลีนี่ไง ก็12วลีที่เราคัดลอกไว้เมื่อสักครู่นะ รหัสผ่านก็เป็นของเราที่เราจำได้นะครับ ถ้าวันไหนลืมรหัสผ่านมันก็จะเข้ากระเป๋าของเราไม่ได้แต่ ลบแอปทิ้งแล้วก็เอา12วลีเข้าไปใหม่ได้อยู่ กดยืนยันการสร้างนะครับ พอมันมาหน้านี้นะฮะหน้านี้เนาะเขาก็จะบอกรายละเอียดการสลับเชนนะครับ แล้วก็ นี่นะสลับเชน ปึ้งมาเนี่ย BNB นะผมจะเน้น BNB เนาะอันนี้ตรงนี้มีคำว่าบวกนะบวกแล้วก็มีลูกกระเป๋า ก็จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ สร้างใหม่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะย้อนกลับก่อนนะทันไหมตรงนี้เราก็เลือกกระเป๋า HD นี่แหละ สร้างใหม่นะครับเพิ่มกระเป๋าเงิน เราก็เลือก BNB ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาบังคับให้เลือกตรงนี้มันจะให้เรา กดสร้างกระเป๋ามันจะบอกว่าเพิ่มกระเป๋าแบบเป็นกลุ่ม เนี่ย สูงสุด200นะฮะ200ถ้าเรายังไม่อยากสร้างเราลองสมมติว่า30 50ก่อน50 50ยืนยันนะครับใส่รหัสผ่านของเรานะฮะ ก็รอสักครู่มันก็จะได้กระเป๋า50ใบนะที่อยู่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้ว12วลีก็จะเป็นชุดเดียวแล้วถ้าเราเอา12วลีชุดนี้ ไปใส่กระเป๋าอื่นได้ไหมก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่น OK X OK Wallet เวลาเราสร้าง อย่างเงี้ยมันจะมีเห็นไหมเลขกระเป๋ามันจะไม่เหมือนกัน ก็รวดเร็วนะถามว่าเราจะสร้างใหม่ได้ไหมได้นะครับนี่นะฮะเพิ่มกระเป๋าเป็นกลุ่ม เนี่ย มันก็ยัง200อยู่เหมือนเดิมเห็นไหม ถ้าเราจะสร้าง200เลยล่ะก็ได้นะ สร้างสูงสุดได้200ใช่ไหมครั้งละนะ หมายความว่ามัน สามารถสร้างได้เกิน200กระเป๋านะครับ เนี่ยเมื่อกี้50รอบแรกเนี่ยรอบที่2ก็คือ200ก็จะเป็น3ไป250 มันหมุนหมุนหมุนเสร็จแล้วเราก็ลองไปเลื่อนไปดูนะฮะเลื่อนไปดู250กระเป๋าจริงไหม นะครับนี่ฮะ250ไหมเราอยากจะสร้างเพิ่มอีกก็ได้นะครับเนี่ยเพิ่มกระเป๋าแบบเป็นกลุ่มมันก็ขึ้นมาอีก200เหมือนเดิมนะอันนี้ผมก็จะใส่150ก็แล้วกันปึ้ง ใส่รหัสผ่านของเรา1 2 3 4 7 8นะฮะแค่นี้เองนะแป๊บเดียวเองนะสร้างกระเป๋า400ใบภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ครับพอมันหมุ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 นเสร็จแล้วเราก็เลื่อนดูนะฮะจากเมื่อกี้250ก็เป็น400ใบเห็นไหมครับ เราสามารถสร้างอีกได้นะฮะมันก็ขึ้นให้เราสร้างสูงสุดครั้งละ200กระเป๋านะครับ TP 12 วลี1ชุดมันได้เป็นพันกระเป๋าวะผมคิดว่าเป็นพันกระเป๋าอะลองดูก็ได้นะอันนี้400แล้วใช่ไหม แล้วก็ความเร็วในการสร้างกระเป๋าเนี่ย เร็วกว่าโอเคเยอะเลยนะครับจิ้มเข้าไปตรงนี้นะเลือก BNB Chain เหมือนเดิมนะสร้างกระเป๋านะครับ สร้างเป็นกลุ่มนะฮะ เนี่ย200เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้มีอยู่400แล้วนะ กลายเป็น600แล้วกันเนี่ย ก็โอเคนะลองดูเนาะลองดูแล้วแต่ใครจะสะดวกใช้ตัวไหนนะแต่ ถ้าพูดถึงความเร็วเนี่ย Token Pocket เหนือกว่านะฮะในการสร้างกระเป๋าแล้วก็12วลี1ชุดเนี่ยสร้างได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ขณะที่ OKX นะฮะ มันจำกัดแค่100กระเป๋านะครับ600กระเป๋าไปแล้วครับ ลองดูนะครับเยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้ยาวเหยียดเลยนะครับ คราวนี้เราอยากจะอันนี้ไหมที่อยู่มันจะไม่ซ้ำกัน โอเคเรามาทวนความจำกันนิดหนึ่งขั้นตอนแรกก็คือเตรียม12วลีของเราไว้ ให้เรียบร้อยนะฮะ กรณีที่เรายังไม่เคยใช้งาน Token Pocket ให้เรามาตรงนี้ ฉันมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เอากระเป๋าข้างบนนะเอามาวางตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนั้นไม่ต้องสนใจมันนะฮะ อันนี้คำว่า ตั้งชื่อนะครับ ที่อยู่ไม่ใช่ password นะ2ครั้งให้เหมือนกัน3 4 5 6 7 8 8ตัว ทำไมมันไม่มา1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนี้มันไม่มาเลยเอาใหม่เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8แค่นี้เอง อ๋อต้องกดยอมรับด้วย อันนี้ก็เลือกเหรียญจริงๆไม่ต้องเลือกทั้งหมดก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเราก็เลือกมาทั้งหมดเลยนะครับ รอมันเจนสักครู่หนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะนี่คือ ทำความเข้าใจนะ ตัวนี้การสลับเชนนะ Bitcoin BTC Ethereum อันนี้ก็มาที่ chain BNB แล้วเพิ่มกระเป๋าจิ้มไปตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้ เพิ่มกระเป๋า แล้วก็เลือก BNB เพราะว่าเราเน้นใช้ BNB เนาะ แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บ เพิ่มกระเป๋าเป็นกลุ่มนะฮะใส่ไปเลย200นี่สร้างทีเดียวแล้วกดยืนยันปึ้งแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะ จริงๆถ้าเป็น12วลีชุดเดิมเมื่อกี้มันก็ขึ้นมากระเป๋าเลขกระเป๋าชุดเดิมเหมือนเดิมเลยทั้ง200กระเป๋านะฮะมันก็จะไม่ซ้ำกันนะเลขกระเป๋านะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มันก็ยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูย้อนหลังสักหน่อยเนาะก็ลากันไปสวัสดีครับ
พวกเรามีหน้าที่สองอย่างด้วยกันคือ
ไปช่วยวาฬสีน้ำเงิน ให้มีรายได้เต็มชั้นเต็มผัง
ขอบคุณมากเลย
สำเร็จแล้ว
รวบรวมรายได้แล้วค่ะ ส่งกลับไปให้แม่วาฬสีทอง ขอบคุณนะลูกวาฬน้อย รายได้สูงสุดของเราหนึ่งตัวคือ 122 ล้านจ้า
ความสุข ความฝัน ความสำเร็จ สิ่งที่คุณคิดจะเป็นจริงที่นี่ WhaleNFT